Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะมื้อนี้ค่ะกินมาม่าเกาหลีกับ นี่เลย ส้มผักเสี้ยน เอิ้นว่าส้มผักเสี้ยนแต่จริงๆมันก็คือกิมจิเกาหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติเนี่ย ส้มผักเสี้ยนจังได้จังสั่นเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ มันคือยอลมูกิมจินะคะอันเนี้ยยอลมูกิมจิค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อค่ะ ป๊าดรสชาติคือแห้งพี่น้อง นี่ ก็ไข่ต้มสองหัวยังห่อนอยู่แต่ว่าสมีความ หาน้ำซดไม่เจอแล้ว เพราะว่า แซ่บ เนี่ย มันก็คือ ใบของอัน ไอหัวบัวค่ะหัวบูหัวไชเท้าบ้านเขาอะค่ะแต่ว่ามันแต่ละ หัวไชเท้ามันก็สิมีหลายพันธุ์เนาะแต่พันธุ์โตมันสิน้อยๆนะจักหน่อย ไข่ต้ม มันเข้ากันอีหลีค่ะ ไม่มาใหม่ๆกินกิมจิบ่ค่อยเป็นค่ะ เดี๋ยวนี้หากินจนเบิด พอไปกินตัวนี้ละปัดโธ่มันส้มผักเสี้ยนดีๆนี่เองพี่น้องเอ้ย ขายต้มยางมะตูมเอ้า พี่น้อง มื้อดีคืนดีข่อยก็เอาไปกินกับโซจูพี่น้องเอ้ย เอามาไกลๆ สถานที่ก็ บ่เอื้ออำนวยพี่น้อง อันนี้จะบอกว่า ถ่ายนี่ถ่ายในห้องนอนเด้พี่น้อง ห้องนอนก็บ่แม่นว่าห้องสิใหญ่เด้ เนี่ยแขนเสื้อนี่ที่นอน <laughs> ถ่าย ถ้าสิว่าไปถ่ายข้างนอกได้บ่ ได้แต่ว่าเกรงใจเขาเจ้าอะ เพราะว่าอยู่นำกันมันมี3ห้องเนาะ แล้วมันก็ใส่ห้องครัวนำกัน ใส่ห้องน้ำนำกัน เฮาสิไปนั่งกินนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวก็ละ <coughs> ก็ไล่อยู่เพราะว่าลางเทื่อเขาก็ย่างไปย่างมานะพี่น้อง มันใจรักเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะถ่ายอยู่ในจังสีก็เอาหั่นล่ะ ส้มผักเสี้ยนเกาหลี พี่น้อง ลองกินเบิง อันนี้ไม่เกี่ยวกับโฆษณานะแต่ว่าเกี่ยวกับว่า ความชอบส่วนตัวนะพี่น้องโอ้ยส้มผักเสี้ยน ขนาดอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพก็ยังบ่หากินได้ง่ายๆเนาะ อันนี้ผู้ใดกินแล้วบ่คือผักเสี้ยนนี่ข้อยให้เตะเลย เตะอีด่าง <laughs> หมาอีด่างย่างนำทาง โอ้ย เส้นก็เปื่อย ค่ะ เบิดละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาของหวานกินก่อน กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เพิ่นว่า ผู้สาวเฒ่าย่านสันดานไพร่นะ <laughs> เดี๋ยวสิไปหาของหวานกินค่ะ อุ้ย เลอะอีกแล้ว คลิปก่อนกะตด โอ้ย คลิปนี้ก็เลอะ อาการหนัก โอเคค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปกันเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง 사랑해요.